สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าใครเคยเจอปัญหาแบบยาไหมคะ ก็คือ เราอยากได้พันธุ์ไอตัวถุงเงินถุงทองใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องซื้อผ่านออนไลน์มาใช่ไหมคะ ปรากฏว่าลายที่ยายาซื้อนี่นะคะ คือมาแบบ คือมันไหม้มันแบบเหมือนลักษณะแบบ มันนานนะคะ มันเป็นช่วงที่ตอนนั้นมันเป็น work from home แล้ว เอ่อ โควิดระบาดนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย กว่าจะมาถึงยาก็คือมันโทรมมาก แล้วยาก็แบบพยายามเลี้ยงเขาจนในนี้ คือเลี้ยงจนเกือบเขาไม่รอดนะคะทุกคน จนมายาค้นพบวิธี อันนี้คือใบเดียวเลยนะคะ ที่แบบยาเหลืออยู่ นี่เขายังแอบมีไม่ไหม้ยังอยู่นะคะ แต่ว่าโดยรวมนะ คือเขาเขารอดได้ เพราะว่ายา เปลี่ยนทั้งวัสดุการปลูกแล้วก็วิธีดูแลเขาใหม่นะคะ อยากจะให้ดูสังเกตที่ใบเห็นไหมคะ มันจะออกเหมือนคล้ายๆเชื้อราค่ะทุกคน อืม อันนี้ยาก็ตื่นแต่เช้าเนาะ ก่อนยาไปทำงานเนี่ยก็เลยแบบเอออยากจะขอ แบบมาบอกเคล็ดลับกันนิดนึงนะคะ ดูค่ะทุกคนมันจะเป็นใบแบบเหมือนเหมือนเชื้อราแบบขาวๆเป็นฝ้าๆเต็มใบเลยนะคะ แบบนี้คือสภาพเขาจะไม่รอดแล้วนะคะ แล้วทำไมยายังเลี้ยงเขาอยู่ คือยาต้องการให้ใบเนี้ย รักษาใบหนึ่งใบเพื่อที่ยาจะมีใบอื่นนะคะ นั่นก็คือเห็นไหมคะ ใบนี้เริ่มมานะคะ มีสองสามใบแล้วทุกคนเห็นไหมถุงเงินถุงทองยา สวยมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ เคล็ดลับของยารู้ไหมคะ คือตอนแรกเขามาแบบว่ามันไม่ไหวแล้ว ยาใช้วิธี เอา น้ำ รู้ไหมคะเอาอะไร เอาน้ำชูกำลังนะคะหนึ่งฝาเท่านั้นนะคะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วบวกด้วยอะไรรู้ไหมคะ บวกด้วยน้ำโค้กนะคะ ทุกคนหรือว่าน้ำอัดลมอะค่ะ น้ำอัดลมขอให้ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ลดเขาทุกสามวันค่ะทุกคน ทุกสามวันนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับจริงๆค่ะทุกคนหนึ่งแล้วยาก็ใช้น้ำอัดลมเช็ดใบเขาด้วย เพื่อรักษาใบบำรุงใบอันนี้ให้อยู่ได้ ซึ่งยาก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเจอปัญหาแบบยาหรือเปล่า เพราะว่ายาไม่มียังไม่มีพันธุ์ยาก็เลยต้องการแบบสั่งซื้อแล้ว สั่งซื้อมาก็ย่อมเกิดปัญหาเนี่ยค่ะทุกคน แล้วยาก็เลยเจอเคล็ดลับนี้เกือบจะไม่ได้แล้วนะทุกคนเกือบจะไม่รอดแล้วนะคะ สุดท้ายรอดมาจนได้ สุดท้ายเจอเคล็ดลับมาตอนเกือบสุดท้ายโอ้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะทุกคน และที่สำคัญไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยและหา กระถางต้นไม้อะไรที่เป็นลักษณะพวกเลื้อยนะคะ มาวางไว้ด้านบนวัสดุปลูกแบบนี้นะคะ วางไว้ด้านบนวัสดุปลูกแบบนี้เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นนะคะ ถึงด้านบนนี้นะคะ วัสดุปลูกอาจจะดูเหมือนแห้ง แต่ข้างล่างเขาเนี่ยจะชื้นมากเลยนะคะ ดังนั้นต้นนี้เขาจะไม่ชอบความชื้น บอกเลยค่ะทุกคนต้อง ต้องเปลี่ยนวัสดุในการปลูกอันดับแรกนะคะ นั่นก็คือใช้มะพร้าวสับแช่น้ำสามชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลย เคล็ดลับนี้ดีมากนะคะ ใช้มะพร้าวสับนะคะ ในการดูแลน้องต้นถุงเงินถุงทองนะคะ เราก็จะได้ยอดใหม่ที่สวยมากๆ นี่ยาใช้วิธีนี้ในการดูแลเขานะคะ เห็นไหมคะ ยาก็จะมีกระถางที่เป็นพวกประเภทไม้เลื้อย อันนี้จะเป็นโฮย่านะคะ ยาก็จะวางซ้อนเขาไว้ประมาณให้เขาชุ่มชื้นนะคะ แล้วเขาก็จะแตกแบบนี้ค่ะ แล้วไว้ไปสักพักหนึ่งใบแข็งแรง แล้วก็ใบออกแตกยอดเยอะกว่านี้ นี่มันจะมียอดใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ ทุกคน มันจะมียอดใหม่ขึ้นมาอีกนะ เราก็จะเอาโฮย่าออกทีนี้ก็ใช้สูตรที่ยาเคยบอกไปในการเร่งหน่อนะคะ ทีนี้แหละยาก็จะได้ถุงเงินถุงทองที่มากขึ้นมากขึ้นสามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้แล้วล่ะค่ะทุกคน อืม นี่แหละค่ะทุกคนเคล็ดลับง่ายๆนะคะ อันดับแรกในการดูแลถุงเงินถุงทองนะคะ ใครมีอยู่แล้วแล้วรอดดีใจด้วยค่ะ หากใครเจอปัญหาแบบยาในการสั่งซื้อต้นไม้ออนไลน์นะคะ ถุงเงินถุงทองออนไลน์ แล้วปรากฏว่าเจอปัญหาแบบยาใช้วิธีของยานะคะ บอกเลยว่าได้ผลมากๆเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจยาด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เอาไว้นะคะ จะได้เจอคลิปดีๆก่อนใครค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ